ก่อน ถึงมอพะเยา 6 โลนะครับ เกิด ถนนทรุด
ได้ช็อตเด็ดเลยแล้วลุง
ฮะ
<laughs> ได้ช็อตเด็ดเลยแล้ว
ช็อตเด็ดเลยที่นี่ นะครับก็ มาทำงานผ่านมานะครับ รายงานสด นะครับ ไปหมดแล้วนะครับ เนื่องจาก น้ำเยอะจัดนะครับปีนี้ ก่อนถึงมอพะเยานะครับ ต่อให้ไปใกล้ระวังมันทรุดนะ <laughs> ไม่ต้องไปใกล้กันนะ
ที่กำลังจะ ขึ้นพะเยานะครับ
ใกล้ๆอุโมงค์ใต้ อยู่ใกล้ๆอุโมงค์ใต้ใช่ไหม
ยุบเมื่อไหร่อ่ะ
ใช่
ตอนนี้ก็ตั้งแต่เช้า
ไม่เช้าแล้วเหรอ ขวาไปครับ
นี่แหละครับ ระมัดระวังนะครับการเดินทาง ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ รายงานสดจาก พะเยา ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ